คาดเหตุจบชีวิตเต้ย MyStyle เคยพูดเรื่องหนี้ที่บ้านไม่เคยช่วย ได้เงินเดือนละ ห้าแสน บาทไม่พอจ่าย ถือเป็นเรื่องที่ได้รับการพูดถึงอยู่ไม่น้อยนะครับ กับกรณีการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเต้ย MyStyle ดาวทวิตเตอร์และหนุ่ม OnlyFans คนดัง ที่เลือกจบชีวิตจากหลากหลายปัญหา โดยที่ก่อนหน้านี้เต้ยก็เคยโพสต์ข้อความสุดเศร้า เป็นลางบอกเหตุอีกด้วย หลังการจากไปของเต้ย โลกโซเชียลมีเดียได้มีการแชร์คลิปของเต้ยที่เคยออกมาไลฟ์และพูดถึงเรื่องหนี้สิน โดยเต้ยบอกว่าตนเป็นคนที่หารายได้ได้เยอะ เยอะจนชะล่าใจ เยอะจนประมาท คำว่าหารายได้ได้เยอะนั้น คือเยอะจนคิดว่าไม่เป็นไร หาได้แป๊บเดียว ประกอบกับเต้ยเป็นคนหน้าใหญ่ แต่พอมาถึงจุดที่มันล้มจริงๆ เงินที่คิดว่าจะหาได้ก็หาไม่ได้ เต้ยมีรายได้สูงพอสมควรจากการทำ OnlyFans ที่ได้สูงถึงเดือนละ ห้าแสน บาท แต่เมื่อเริ่มมีหนี้สินรุงรัง เต้ยก็เริ่มไปยืมคนนั้นคนนี้มา และถูกตามขู่ตามทวงเงินทุกชั่วโมง เต้ยเลยตัดสินใจไปปรึกษาที่บ้านว่า ถ้าจะไม่กู้นอกระบบจะทำยังไงได้บ้าง เพราะเต้ยต้องการเงินประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านบาท เพื่อเอามาเคลียร์เจ้าหนี้เบื้องต้นที่รอไม่ได้ก่อน แต่เมื่อคุยกับที่บ้าน ที่บ้านก็บอกว่าให้เต้ยไปคุยกับเจ้าหนี้ และให้เจ้าหนี้ยอมรับให้ได้ว่า หาเงินมาผ่อนให้ ถ้าเจ้าหนี้รับไม่ได้เรื่องผ่อนก็ไม่ต้องเอาเงิน อยากไปแจ้งความก็ไป ให้เต้ยเล่นบทว่าถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเงิน แถมบอกให้เต้ยนอนฮ่องกงไปเลย เพื่อเคลียร์หนี้ ด้านเต้ยก็ค่อนข้างตะลึงกับคำตอบของที่บ้าน ทำให้เต้ยต้องไปกู้นอกระบบ เลยทำให้การเงินพังไปอีก สุดท้ายเต้ยได้ฝากข้อความถึงเจ้าหนี้ว่า เมื่อเต้ยต้องการเคลียร์เงิน เต้ยต้องมานั่งคิดแล้วว่าแต่ละวันหาเงินได้เท่าไหร่ แบ่งเงินที่หาให้ใครได้บ้าง แน่นอนว่าเต้ยไม่สามารถหาเงินให้ทุกคนได้ในคราวเดียว คนที่ยอมก็ต้องรอไปเรื่อยๆ ใครไม่ยอมก็ได้ก่อน ความรู้สึกเต้ยเหมือนคนจนตรอก ถ้าเขาจะเอาตำรวจมาจับก็ต้องหาเงินให้เขาไปก่อน และถ้าต้องนอนเรือนจำก็คือจบเลย เจ้าหนี้หลายคนอาจจะน้อยใจว่าถ้าไม่ขู่ก็ไม่ได้เงินหรอ แต่เจตนาคือตนอยากหาเงินให้ทุกคนอยู่แล้ว แต่ต้องทำยังไงถึงจะทำให้เต้ยเดินหน้าต่อได้ และเคลียร์เงินทุกคนได้ และเรื่องครอบครัวเขาก็ไม่ช่วย สำหรับเต้ย MyStyle นั้น ถือว่าเป็นดาวเด่น OnlyFans ชาวไทย เคยให้สัมภาษณ์ในช่องจ๊อกจ๊อกว่าเต้ยทำงานแบบนี้มานานแล้ว และได้รับเสียงตอบรับในทางบวก ทางครอบครัวก็รับทราบมาโดยตลอด เต้ยยอมรับว่าการทำงานวงการนี้ไม่ยั่งยืน จึงพยายามออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอีกทางหนึ่ง